สอง กรกฎาคม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เป็นศูนย์สอบกพภาคเหนือตอนล่าง สิบ สนามสอบในจังหวัดพิษณุโลก โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางในวันสอบ เพื่อลดการจราจรติดขัด การสอบกพเป็นการสอบแข่งขันเพื่อคัดเลือกบุคคลเก่งดีมีความสามารถเข้าทำงานในหน่วยงานราชการ ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานกพให้ทำหน้าที่เป็นศูนย์สอบจังหวัดพิษณุโลกอย่างต่อเนื่องมาทุกปีค่ะโดยในปีนี้นะคะ มีการประชุมเตรียมความพร้อมทุกภาคส่วน นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเป็นประธาน พร้อมคณะทำงานในการจัดสอบ ร่วมชี้แจงข้อกำหนดต่างๆ ตามแนวทางของสำนักงานกพผสานความร่วมมือกับผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนที่เป็นสนามสอบ รวม สิบ แห่งด้วยกันค่ะ สำหรับการจัดสอบมีระเบียบวิธีการที่รัดกุมมากค่ะ ศูนย์สอบดำเนินการสอบทุกขั้นตอนถูกต้องโปร่งใส ตามมาตรฐานที่สำนักงานกพกำหนดไว้ เพื่อคัดสรรคนเก่งคนดีที่มีความสามารถก้าวเข้าสู่การเป็นข้าราชการ ซึ่งในปีนี้นะคะ ศูนย์สอบจังหวัดพิษณุโลกแบ่งเป็นสนามสอบ สิบ แห่งด้วยกันค่ะ ได้แก่ มหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจพิษณุโลก วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการพิษณุโลก โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม โรงเรียนจ่านกร้อง โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา โรงเรียนพรหมพิรามวิทยา โรงเรียนผดุงราษฎร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางสัญจรใกล้ๆบริเวณสนามสอบด้วยนะคะ แล้วการสอบกพสอบเพื่ออะไร ทำไมต้องสอบ สำหรับท่านใดที่มีความฝันจะมีอาชีพที่มั่นคงในระบบราชการ การสอบกพเป็นการสอบแข่งขันเพื่อคัดเลือกบุคคลในระดับวุฒิการศึกษาระดับต่างๆ เข้าทำงานในหน่วยงานราชการ และต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่จะทำงานตอบสนองนโยบายของรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการสอบกพนะคะ จะเริ่มต้นจากภาคกค่ะ เพราะเป็นประตูสู่การเป็นข้าราชการภาคกถือเป็นประตูแรกที่คุณต้องสอบผ่านค่ะ และวิชาที่สอบในภาคกก็จะประกอบไปด้วยความรู้ความสามารถทั่วไป ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ กฎหมายเบื้องต้น และเมื่อผ่านภาคกแล้วนะคะ เราจะถูกเรียกตัวไปสอบในภาคข จากนั้นภาคคเพื่อรอการเรียกเข้าบรรจุในตำแหน่งข้าราชการในหน่วยงานต่างๆค่ะ แล้วใครบ้างที่มีสิทธิ์สอบกพได้ สำนักงานกพเปิดสมัครสอบเฉพาะผู้ที่มีวุฒิ ปวช ปวส ปวท ปริญญาตรี และปริญญาโทเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่ามีเป้าหมายที่ใช่ก็ไปถึงฝันได้ไม่ยากค่ะ และในวันสอบ สอง กรกฎาคมนี้นะคะ เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนพิษณุโลกทุกคน ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี ในการต้อนรับผู้สอบที่จะเดินทางเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ และโปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณสนามสอบด้วยนะคะ เพื่อลดการแออัดของเส้นทางการจราจรค่ะ